รุ่นต่อไปค่ะคุณพี่รหัส ES นะคะเมื่อฐาน 10 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง ลักษณะงานจะเป็น 2 ช่องนะคะ ด้านหลังเป็นซิปด้านหน้าเป็นงานลูกบิด มีหูหิ้วตรงกลางแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็หนังของเขาตัวนี้คืองานหนังโฟสเตอร์ค่ะคุณพี่ไม่ใช่หนังโทโก หนังโฟสเตอร์จะเป็นงานเนื้อ matte หน่อยๆนะ รหัส ES ค่ะตัวนี้หูหิ้วของเขาบุนวมไว้ให้นะคะ จะเป็นงานยกนูนด้วย ด้านหน้าลูกบิดค่ะ เปิดไปภายในจะมีสายหนังให้ 1 เส้น ผ้าซับในของตัวนี้นะคะ จะเป็นงานคล้ายๆผ้าแคนวายค่ะ เป็นงานผ้าแคนวายสีน้ำตาลครีมนะคะ เป็นงานสีน้ำตาลครีมทอง ช่องด้านหลังค่ะ 1 ช่องซิปคุณพี่สายสปอร์ตค่ะ 1 เส้นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว ด้านในค่ะ ด้านในมีอีก 1 ช่องซิปนะคะ มีอีก 1 ช่องซิปให้ กระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ 7 นิ้วครึ่งใส่สบายนะ โอเคไหม 1,890 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณพี่สีที่ใกล้หมดสีถัดไปคือสีม่วง เดี๋ยวกัญญาโชว์สีให้ดู กัญญาขออวดสายสปอร์ตก่อน สายสปอร์ตอันนี้คือกัญญาบอกเลยว่าให้เก็บ 1 ใบ เก็บกระเป๋าเพราะอยากได้สายสปอร์ต สายสปอร์ตตัวนี้ค่ะ เป็นงานสายทอ คุณพี่ทอแล้วสีสวยมาก แล้วเป็นงานทอลายที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นลายเดียวกัน คุณพี่กัญญากลับด้านให้ดู คุณพี่เห็นไหม ด้านหน้า ด้านหลัง เป็นลายเดียวกัน ไม่ใช่แบบเป็นงานทอที่ด้านหลังแบบขยุกขยุย 2 คือไม่ใช่งานสกรีน เป็นงานทอจริง 3 คือคุณพี่ดูความหนา ดูความหนานุ่ม ดูความหนานุ่มของสายสปอร์ตเขา หนาจริงๆ แล้วก็เวลาที่สะพายเนี่ยรับประกันว่าสบายไหล่แน่นอน รหัส ES ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวกัญญาลองสะพายสายสปอร์ตให้ดูก่อนเลยอันดับแรกนะคะ สายสปอร์ตสีเนี้ยเชื่อว่าเข้าได้กันกับเสื้อผ้าหลายโทน แล้วก็เข้าได้กับกระเป๋าหลายใบด้วยคุณพี่นะคะ ซื้อไปเหมือนซื้อสายสปอร์ต <laughs> เหมือนซื้อสายสปอร์ต เอาไปใช้กระเป๋าก็สวย สายก็ยิ่งสวยตัวนี้คุณพี่ 1,890 นะคะ รหัส ES นะคะ นี่เวลาสะพายสายสปอร์ตขึ้นมานะคะ ลักษณะประมาณนี้เลย ถ้าคุณพี่อยากได้ลุคที่แบบเรียบร้อยสะพายไปออฟฟิศสะพายไปที่ทำงาน คุณพี่ก็สลับเอาสายหนังมาใช้ สลับเอาสายหนังมาใช้คุณพี่นะลุคก็จะแบบดูแบบเรียบร้อยขึ้นมาที่นะคะสะพายขึ้นมาเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ มีหูหิ้วในตัวแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังใส่กระเป๋าสตางค์ยาว 7 นิ้วครึ่งได้ทั้งสิ้นนะคะ 1,890 บาทค่ะ รหัส ES 13 ใบที่กัญญา present อยู่คือ ES 13 เนาะสีที่ 2 ค่ะคือ ES 10 0101 ตามด้วย ES 03 ค่ะ 03 สีน้ำตาล แล้วก็ ES 05 ค่ะ